นางสาวพิมพัทราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยว่า ผลผลิตอ้อยเข้าหีบประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ได้ปิดหีบอ้อยไปแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมระยะเวลาหีบอ้อย หนึ่งร้อยสามสิบ วัน มีปริมาณอ้อยเข้าหีบทั่วประเทศที่ แปดสิบสองจุดหนึ่งหก ล้านตัน แบ่งเป็นอ้อยสดจำนวน ห้าสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง ล้านตัน และอ้อยไฟไหม้จำนวน ยี่สิบสี่จุดสามห้า ล้านตัน ซึ่งผลผลิตอ้อยรวมลดลงจากปีก่อน สิบเอ็ดจุดเจ็ดสาม ล้านตัน คิดเป็น สิบสองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจัยที่ทำให้ผลผลิตตกต่ำ เนื่องจากปัญหาภัยแล้ง และราคาต้นทุนทางการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้น โดยตัวเลขอ้อยไฟไหม้ลดลงในฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ยังคงอยู่ในปริมาณสูงกระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้วางแนวทางบริหารจัดการแก้ไขปัญหา อาทิ การนำระบบ เอ ไอ มาจำแนกอ้อยเผาและอ้อยสดก่อนเข้าหีบ การสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ให้เกษตรกรเพื่อซื้อเครื่องจักรกลการเกษตร เก็บเกี่ยวอ้อยสด จัดหาเครื่องสางใบอ้อย มาตรการทางกฎหมาย ปรับปรุงการคำนวณราคาอ้อย ส่งเสริมการรับซื้อใบอ้อย เพื่อเพิ่มรายได้ และลดการเผาใบอ้อย และทำงานแบบบูรณาการร่วมกับหน่วยงาน ในพื้นที่ที่มีการเผาซ้ำซาก สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือสอนอ คาดว่าฤดูการผลิตปีต่อไปจะมีปริมาณอ้อยสดในทิศทางที่เพิ่มขึ้นและสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นให้แก่โรงงานน้ำตาลและพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยมากกว่า สองแสนสี่หมื่น ราย